และสำหรับวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ จังหวัดเพชรบุรีได้เตรียมฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เพื่อเป็นต้นแบบการพัฒนาแหล่งน้ำเมืองเพชรบุรีให้สะอาดและสวยงามค่ะ เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแม่น้ำเพชรบุรี เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมพิพีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีนายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า จังหวัดเพชรบุรีสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ร่วมรักษาสายน้ำ เตรียมพร้อมจัดวาระฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ แม่น้ำคูคลองหนองบึง เพื่อเป็นต้นแบบการพัฒนาแหล่งน้ำเมืองเพชรบุรีให้สะอาดสวยงาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา โดยจะจัดกิจกรรมภายในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้ คือวันที่ 15 พฤษภาคม วันที่ 5 มิถุนายน วันที่ 17 กรกฎาคม และวันที่ 7 สิงหาคม โดยให้มีกิจกรรมการปลูกต้นไม้มงคลและต้นไม้ที่สามารถเติบโตได้รวดเร็ว และทนต่อสภาพหน้าแล้ง รวมถึงต้นไม้ที่มีสีสดงดงามเช่น ต้นอินทนิล ต้นคูน ต้นทองอุไร นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่า จังหวัดเพชรบุรีจะได้รวมพลจิตอาสาร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือสังคมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำปล่อยป่า เพื่อร่วมรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมทำกิจกรรมฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในห้วงเวลาดังกล่าว